เป็นไปได้ไหมที่จะเปิดโอกาสให้พนักงานในองค์กรสมัครงานใหม่ในองค์กรเดิม ก่อนที่เขาจะไปสมัครงานที่ใหม่ในองค์กรอื่นนะครับ อย่าปล่อยให้คนเก่งต้องลาออก เพียงเพราะอยากทำงานในที่เดิมแต่ไม่มีสิทธิ์สมัครใหม่ น่าเสียดายที่คนเก่งในหลายองค์กรต้องลาออกไปหางานใหม่ที่อยากทำในองค์กรอื่น ทั้งที่จริงแล้วเขาอยากทำงานองค์กรเดิม แต่อยากอยู่ในบทบาทใหม่ ตำแหน่งใหม่ สายอาชีพใหม่ ค่าตอบแทนที่มากกว่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ คืออะไรครับ ก็คือคนในอยากสมัครตำแหน่งใหม่ขององค์กรตัวเอง แต่ไม่มีช่องทางให้สมัคร อย่างเป็นทางการหรือเป็นระบบ คนที่อยู่มานานอยากขอเงินเดือนใหม่เท่ากับตลาด แต่ติดโครงสร้างภายใน หรือพอเป็นคนในแล้วขอไม่ได้ คนทำงานดี แต่ตอนเข้ามาขอเงินเดือนน้อยไปหน่อย เพราะไม่รู้ราคาตลาด พอเข้ามาทำงานแล้วเพิ่งรู้ว่าเพื่อนร่วมงาน รุ่นเดียวกันทำงานพอๆกัน ผลงานใกล้เคียงกัน แต่เงินเดือนเขามากกว่า เพิ่งมารู้ว่า เขาขอมา มากมาตั้งแต่ครั้งแรก หรือบางคนเนี่ยได้ตำแหน่งหัวหน้า มาทั้งที่ตอนสมัครครั้งแรกก็ประสบการณ์พอๆกัน คนนึงสมัคร ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ คนนึงสมัครตำแหน่งหัวหน้ากลับเข้ามาทำงานปุ๊บปรากฏว่าหัวหน้ากับลูกน้องทำงานใกล้เคียงกันเลยนะฮะ พอมารู้ตอนหลังมันก็ทำอะไรไม่ได้ เหตุผลข้ออ้างอีกอันก็คือก็เพราะเป็นคนใน สุดท้ายจึงเกิดภาพซ้ำๆที่เจ้าของกิจการและผู้บริหารพูดว่าทำไมคนดีๆถึงลาออกทั้งที่เราอยากให้เขาอยู่ต่อ แต่คำตอบที่แท้จริงคือ เขาไม่ได้อยากไป เพราะที่เขาอยากไป เนื่องจากเขาไม่มีสิทธิ์เลือกนะ ที่อยู่ในแบบเป็นคนในครับ ลองเปิดโอกาสให้คนในสมัครงานใหม่ในองค์กรเดิมดูสิ หลายองค์กรกลัวว่าถ้าเปิดให้คนสมัครงานใหม่ มันจะเกิดความวุ่นวายสับสนสมัครกันมั่วไปหมดนะฮะหรือเกิดการเปรียบเทียบภายใน ลองคิดใหม่นะครับ หรือคิดดูไปว่าทุกวันนี้เวลารับสมัครงานคนนอกก็วุ่นวายไม่แพ้กับรับสมัครงานคนในแหละ แถมยังเสียเวลาเสียงบโฆษณา นะเสี่ยงเลือกคนที่เราไม่รู้จักมาเลยนะเสี่ยงกับว่าทำองค์กรที่ไม่เข้ากันอีก แต่ถ้าเปิดโอกาสให้คนในสมัครงานใหม่ เราจะได้คนที่รู้ระบบ วัฒนธรรมองค์กรและเข้าใจงานอยู่แล้ว แถมยังรู้สึกว่าองค์กรนี้มีคุณค่าและให้โอกาสกับคนในจริงๆ เรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆความวุ่นวายมันจัดการได้ครับ ลองดูแนวทางปฏิบัติครับ เช่น เปิดโอกาสให้คนในสมัครงานปีละ1ครั้งก็จะได้เป็นระบบนะครับ หรือ2ครั้งช่วงกลางปีช่วงปลายปี หรือถ้าพนักงานคนไหนที่ได้งานตำแหน่งใหม่ที่อื่นมาสมัครที่เราด้วยเพื่อเปรียบเทียบแข่งกันนะครับ หรือเปลี่ยนสายงานเพื่อเปิดทางให้คนเติบโตในสายงานที่ตัวเองถนัด เปิดโอกาสพิเศษให้กับคนที่ได้รับโอกาสจากภายนอกนะ เช่นมีใครจะมาซื้อตัวคนนี้ไปไม่เป็นไร เราก็รับสมัครแข่งกันเลยนะครับ เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบ เพราะบางครั้งเราไม่รู้ ลองดูนะฮะ ทำไมคนนอกหรือองค์กรอื่น เห็นพนักงานเราแค่ช่วงสัมภาษณ์1ครั้ง2ครั้ง แต่สามารถตีค่าเงินเดือนให้มากกว่าที่เราจ่ายอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าจริงๆความสามารถของเขาคือเท่ากับค่าตัวที่องค์กรใหม่ให้ แต่เราอะไม่เคยประเมินค่าตัวเขาเลย ก็จ้างมาเท่าไหร่ปรับเงินเดือนแต่ละปีตามผลงาน ลืมทบทวนไปว่าจริงๆอะค่าตัวความสามารถของเขาตอนนี้มันก้าวกระโดดไปแล้วนะครับ จัดระบบเรื่อง internal job posting ให้เป็นทางการคือการประกาศรับสมัครงาน ใช้ช่องทางภายในนะให้ทุกคนได้รู้ได้มีโอกาสสมัครนะครับ สร้างวัฒนธรรมองค์กรในการเติบโตบอกพนักงานอย่างชัดเจนว่าเราอยากให้คุณเติบโตที่นี่ ไม่ใช่อยากให้คุณไปเติบโตที่อื่น เพราะเรา ไม่เปิดทางให้นะเราต้องบอกไปชัดเจนเลยว่าเราพร้อมเปิดทางให้ทุกคนเติบโตที่นี่ ยกเว้นที่นี่ไม่มีทางให้คุณเติบโตนั่นแหละคุณเข้าไปที่อื่น ก็สรุปว่าหลายองค์กรพยายามลงทุนมากมายเพื่อหาคนเก่งจากภายนอก แต่กลับสูญเสียคนเก่งจากภายใน ก็แค่เราไม่มีระบบเปิดโอกาส ไม่มีช่องทางให้คนได้ เขาเรียกว่าสมัครงานใหม่นะหรือ ได้ย้ายไปทำงานตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็คืออย่ารอให้คนเก่งลาออกแล้วค่อยพูดว่าเสียดาย จงสร้างระบบที่ให้เขาอยู่ต่อแบบที่เขาอยากอยู่ แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วย เพราะสุดท้ายแล้วองค์กรที่รักษาคนเก่งได้ ไม่ใช่องค์กรที่ให้เงินเดือนสูงสุด แต่องค์กรที่ให้โอกาสมากที่สุดต่างหากครับ